พี่น้องมื้อนี้ยายรัตน์มัดหมี่กะมากินข้าวปลานำหมู่พี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อกินข้าวปลาพี่น้องก็มีข้าวปุ้นแหน่มีตำบักหุ่งแหน่มีแกงหน่อไม้นำพี่น้องมีหลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะมีแต่สาวเรียนหน่อยเด้อพุ่นน่ะกินเป็นตาแซ่บคัก
แซ่บแซ่บ
อืม
แซ่บมันเป็นแนว
มีตำบักหุ่งแกงหน่อไม้พุ่นน่ะ
บ่ได้ว่าแซ่บก็ไปหาหมอ
มีป่นอีปูมีแจ่วแมงดา มีตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้พี่น้องหลายคักมันตาแซ่บคัก
ขนมนัวกินแกงหน่อไม้
เอาเผ็ด
กินอยู่
แซ่บแซ่บเด้อจ้า
อืมเผ็ดอะไรยัง
โอ้จะกินเผ็ดได้
ข้าว ข้าวปุ้นก็
กินได้
ข้าวปุ้นก็มี
ที่ก็กินบ่ได้
เพื่ออย่าง
เขาก็กินเผ็ด
ว่ายายรัตก็กินแต่ข้าวปุ้นล่ะพี่น้อง
ใส่ผักกะแยงบ่นี่
บ่อยากแกงหน่อไม้เบื่อแกงหน่อไม้ก็เลย
กินเผ็ดบ่ได้ บ่
ผักกะแยงอยู่ทุ่งนาบ่มีติ
กินแต่ข้าวปุ้นจ้าแซ่บคือเก่า
ใส่ผักกะ บ่เห็นมาแซ่บนะ มันข้าวผัด
มันเป็นยามมันรวมหมดเลย
มีอยู่
ตัวใส่แกงหน่อไม้เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ
เอา เขาไม่จักว่าแกงมันอันนี้จะ
เออเผ็ดเค็ม
อาหนูแกงหน่อไม้แซ่บบ่อา
ใส่
แซ
แกงน้ำใหม่ใส่ผักกะ
หนู
่บ
แยงสิ แกงน้ำใหม่ใส่ผักกะแยงแซ่บ
เออแซ่บแซ่บ
มันจะบอกหอยก็ได้
โอ้ยจะมันกินยากให้
ผักย่อไปย่อไป
โอ้แถวนู้นมันต้องสมตรงน้ำอันนี้เขาต้องเห็นรถจังสี่เนาะ
นี่ยังล่ะ
น้ำอันนี้
ทำเหี่ยวไปละเอาไป
นี่
เป็นของคนเหนือมัน
มึงจะเอามาก็จะหวดให้นี่ผู้ใด
ที่ไปซิมอยู่ดอกแต่ว่า
โอ้น้ำเงี้ยว
มันเป็นของคนเหนือมันบ่เพื่อน
อืมกินข้าวก่อนกินข้าวปุ้นก็ได้
ขนมจีนน้ำมือบ่
ขนม
น้ำเมี่ยว
ขนมกินน้ำขนมกินน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
เขาเห็นเสีย
ว่าซั่น
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
ดอกอันนี้เขาก็เสียเอาใส่เลย <laughs> มันเลยบอกออก
โอ้โอนขนมกินน้ำเงี้ยวบ่นี่
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
เอาดอกนิ้วบ่แม่นเอาดอกนิ้วมาใส่
โอ้ขนมกินน้ำเงี้ยวพะนะพี่น้อง
ดอกนิ้วดอกนิ้วขานิ้วขา
น้ำยิ้วนะเขาเอิ้น
เอออันนี้ดอกบักงิ้ว
ดอกนิ้วขา เขาเจ้าดอกนิ้วขามาใส่
มาเด้อพี่น้องกิน
เขาเห็นเสียเขาบ่เสีย
กิน
ดอกเงี้ยงบ่
กินขนมกินน้ำเงี้ยวว่าซั่นว่า
อืม
อืม
อิ่มแล้วบ่
เขาจะมาใส่น้ำแกงเลยแม่นบ่ดอกไม้น่ะ
มันมีเป็นสูตรเขาเทลง